Good morning, everyone. How are you? My name's สุธีราเย็นฉ่ำ I'm your English teacher. สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของตัวสะกดออกเกอะ ออก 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 ไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะมีคำศัพท์อะไรมาให้เราได้เรียนรู้กันอีก ออกเกอะออก ออกเกอะออก มี4ตัวอักษรนะคะ เจ เล เห แล้วก็เดอะค่ะ มาดูคำศัพท์ตัวแรกกันนะคะ The ox the ox dog the ox dog H ox H ox hawk H ox hawk L ox L ox lock L ox lock J J ox J ox jog Log jog hog dog คราวนี้เรามาดูความหมายกันนะคะ Log jog hog dog ขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ Log แปลว่าท่อนไม้ค่ะ ท่อนสูงก็ได้ค่ะ Jog การวิ่ง jogging ค่ะ วิ่งเหยาะๆ Hog หมูป่าค่ะ ส่วน dog ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ น้องหมาน่ารักค่ะ Jog jog log log hog hog dog dog นะคะ วันนี้ก็มี4คำนะคะ ให้ฝึกกัน ลองไปฝึกกันบ่อยๆนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ Goodbye.